สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ จากช่อง Mama Bear Studio คลิปนี้มาอัปเดตค่ะ The Flash The Flash มาพูดถึง Supergirl เขามีปล่อยรูปใหม่มาแล้วค่ะทำไมไม่ใช้คนเดียวกันเธอ เขาจะแบบ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆศักราชใหม่ๆ จักรวาลใหม่ๆ ก็ต้องเปลี่ยนนะคะ Supergirl เนี่ย จากที่เราเคยเห็นเมลิซาบินอยส์แบบ ผมบลอนด์บางครั้งต่อให้ลุคเข้มก็ยังมีความเป็น Golden Retriever มีความเป็นหมาแดงแบบว่าเห็นนางแล้ว I wanna hug her แบบ sunshine and rainbow right แต่ไม่ค่ะ รุ่นหนังนะคะ มันต้องมีความดุความเดือด เราเคยเห็นภาพนางมันแล้วนะคะ แต่ในตัวอย่างที่เราได้ดูเนี่ย มันไม่เห็นไม่ชัดเธอ มันมาแบบแวบไปแวบมา ตามันลายนะคะ ดุดันไหมเธอ จากบลอนด์ ก็มาเป็น brunette นะคะ ถ้าใครเคยดู Flashpoint Paradox ก็จะเห็นเนื้อเรื่องของตระกูลซุป ซึ่งจะมีความดุดันเล็กน้อย นี่อ้ว ภาพนี้แก่งมากค่ะ แต่คือมันเป็นภาพเคลื่อนไหวไงเธอ เวลาแคปมันก็ต้องแบบนี้แหละ นิดนึง แต่นี่ค่ะ ดูนี้ค่ะ ตึ้งดึงนี่ไม่ใช่ Hogwarts Legacy นะคะ อาจจะเห็น background แล้วนึกว่า Hogwarts Legacy no no it's a movie นะคะ The Flash นางเห็นไหม The Flash นี่ยืนจ๋องอยู่ข้างหลังนะคะ เสื้อเหลืองแล้วนี่ค่ะ เราจะได้แม่ใหม่ ฉันยังไม่มอบตำแหน่งแม่ใหม่ให้นะ อย่าหาว่าลำเอียงคือยัง แต่ว่าถ้าเห็นมากขึ้นดิฉันอาจจะเรียกว่าแม่ใหม่ได้นะคะ น้องสายฟ้าสวัสดีนะคะ หุ่นนางอื้อฮือ อื้อฮือ เป็นลูกตัวร้ายไม่รู้จริงไหมนะคะ พ่อแม่เขาไม่ใช่ตัวร้ายไม่ใช่เหรอ ยกเว้นจะเอามาจากพล็อตไหนต่อไหนนะเธอ ชอบตั้งแต่ภาพถ่ายทำแล้วนะคะดุดัน ไม่คุ้นเหมือนกันค่ะ น้องชื่อว่า ซาชาแคลลี่เหรอ เล่นเรื่อง โอ้โห Young and the Restless เธอทีวีซีรีส์น้ำเน่านะเนี่ย ช่วงกลางวันหรือเปล่า Young and the Restless I'm not sure นะ ฟิลิปปินส์ Deep Cut White Shoes Rogue Tiger A bunch of shorts a bunch of TV not really like notable one เท่าไหร่นะคะ ก็มาเปิดตัวน้องซาชา เธอชอบไหมคะเธอ ฉันน่ะชอบชุด โอเค background เกมนะคะ Hogwarts Legacy นิดนึง แต่ว่า หุ่นเหิน ท่านี่นะเธอ เท้าพอยเท้าจิก จริตก็โอเคอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีความเท่ แต่แอบเซซู จะเห็นว่าเน้นเว้าสูงนะคะ แต่ฉันน่าเห็นเว้าสูงแล้วนึกถึงอะไรรู้ไหมเธอฉันนึกถึงอันนี้ค่ะ บิกินี่ของโบแรต ไม่แน่ใจเรื่องเว้าเข้าเป้า เน้น camel toe นี่ not sure about that and shoes อยากให้แบบตรงรองเท้าเนี่ย มีแบบ prominent ขึ้นมานิดนึง อันนี้มันสีเดียวกันเลยไง แต่ว่ามันก็เป็นแบบนูนขึ้นมาแหละ ต้องมาดูเคลื่อนไหวนะคะ ตองเลยค่ะ ตอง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 ต้องดูข้างหลังมีลายด้วยหรือเปล่า เพราะมันเน้นเว้ามากเลยนะเธอ is แต่บางคนเขาชอบไง บางคนเนี่ย ไม่ว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ถ้าได้เห็นเว้าวีแล้วมันแบบอ่ะมันจะเซซูอันนี้ก็เข้าใจได้นะ มันก็เซซูแต่คือประเด็นคืออีบอลแลตมันทำมันฝังใจฉันมาก เห็นอะไรแบบว่าเว้าสูงเลยฉันนึกถึงอีบอลแลตตลอดเลยไง น้องเขาก็ไม่ได้ผิดหรอกก็ดูเซซูอยู่เธอเซซูอยู่ <laughs> จบแล้วไม่ดูแล้วเธออย่าให้โอกาสเขาก่อน รักหลอกถึงหยอกเล่นเธอ สวัสดีครับพี่ออมต้องดูภาพโพสต์รูปคอ เธออันนั้นมันคอสเพลย์หรือเปล่า Let me show you นะคะ โอเคโอเค this one ใช่ไหม เขาบอกว่าเป็นคอสเพลย์นะคะ แต่สวยจริตคือที่ ภาคนี้ไม่มีเฮนรี่ใช่ไหมคะ ไม่อยากให้หวังเลยว่ะ เพราะว่าอย่างกับคนอื่นอ่ะ คนอื่นเขายังพูดเหมือนไม่ค่อยปิดประตูนะ แต่ของเฮนรี่นี่ดูพูดเหมือนกับปิดประตูยังไงก็ไม่ฮู้ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน Warner Brother ดูเหมือนไม่ม่วนจอย ไม่มุ่นจอยกับเฮียเฮนรี่เท่าไหร่นะคะดูแข็งแรง เธอคนละลุคกันเลย แล้วเธอเห็นในตัวอย่างไหมล่ะ ในตัวอย่างเนี่ย คือแม่เหมือนแบบ เหมือนพืช แม่เขาเหมือนพืชที่ห่อเหี่ยว แล้วพอได้รับแสงแดดสายลม sunbath นะคะอาบแดดแล้ว แม่ก็แบบyes มา ต้องไปดูฉันไม่อยากพูดในพล็อตของ Flash Point Paradox นะคะเผื่อใครยังไม่ดูไงก็เลยจะได้ไปดูกันในหนังเรื่องนี้ฉายวันที่ 15 นะคะ 15 มิถุนายนเธอ แต่ชอบไหมที่มันไม่ใช่กระโปรง แต่ฉันว่าถ้าจะทำเวอร์ชั่นเนี้ยนะ มันจะมีความดุเดือด คือเธอจะมา กระโปรงกระเปงนี่บ่ได้นะ เห็นไหม แต่นี่คือ S ก็มีการปรับแหละ ให้มันมีความ live action แต่เห็นไหมใน comic ก็คือเป็นขาบูทก็จะเป็นสีแดงแรงเรสนะคะ แต่เธอมันก็มีการวีเข้าเป้าเหมือนกัน เท่สุดแล้วครับ เป็นกระโปรงเออใช่ คือการตีความตัวละครนะเธอของซีรีส์อ่ะมันเหมาะแล้วที่จะเป็นแนวนั้นอ๋อ American Girl Girl Next Door อ๋อเปลี่ยนมั่งดีแล้วตีความใหม่ๆนะคะ วีเหมือนใน comic นี่เองใช่เธอ แต่ว่า มันจะไม่ใช่เว้าสูงไงเธอ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นวีชุดว่ายน้ำธรรมดานะคะ เป็นยุคแบบว่ายุคนางงามโบราณ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราต้องแบบเน้นเว้าสูง ว้าว ว้าว love her too นะคะเล่นมาจากลาล่าเคนเหรอคะ โอเคเลย แต่คิดเหมือนทุกคนเหมือนกันเรื่องข้างหลังเนี่ยเธอ เขาปรับเล่นเกมนะคะ display setting low <laughs> อ่ะวันนี้มาแป๊บเดียวเธอ ฉันง่วงนอน เดี๋ยวฉันต้องไปนอนแล้วนะ ดูชัดมากว่าฉากหลอกใช่ไหมคะนี่ไง คลิปนี้นะคะพี่ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาดูกันถึงท้ายคลิปมาเมา Supergirl ชุดนี้นะคะ คิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้ มีตรงไหนที่โดน ตรงไหนที่อยากให้ปรับอีกนิดนึง love นะคะ love นะคะ คิดถึงทุกคน love you บุยบุย